กระเจี๊ยบเขียวผัดไข่ค่ะกระเจี๊ยบเขียวผัดไข่ มาจากอะไร วัด วังขนายทายิการามจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอำเภอท่าม่วงนะคะวันนั้นเมื่อวันเสาร์ที่แล้วอะค่ะหน่อยไปเหมาเข้ามา3ถุงถุงละ10 บาทค่ะเหมาหมดเลยแล้วก็มาทำแกงส้มใช่ไหมคะเมื่อต้นอาทิตย์นี้แล้วก็ยังเหลือเพียงพอที่จะมาทำกระเจี๊ยบเขียวค่ะ กระเจี๊ยบเขียวผัดไข่ดูก่อนนะคะวันนี้มีอะไรบ้าง มีกระเจี๊ยบค่ะ มีหมูสับค่ะ และมี นี่ค่ะซึ่งมีเยอะมากเลยค่ะที่กาญจนบุรีค่ะคือใช้โป๊หั่นฝอยนะคะเพื่อที่จะมาแทนน้ำตาลและก็มาแทน น้ำปลาได้ด้วยหรือว่าซอสไม่ต้องใช้แล้วใช้ตัวนี้เลยค่ะ และที่สำคัญก็ต้องมีไข่เราแน่นอนไข่นะคะ ขั้นแรกก่อนนะคะขั้นแรกนำกระเจี๊ยบนะคะมาหั่นค่ะ นำกระเจี๊ยบมาหั่นให้เป็นแบบนี้ หั่นขวางนะคะ เราเรียกหั่นขวางค่ะหั่นขวางเป็นแบบนี้นะคะกระเจี๊ยบมีเมือกนะ นี่หน่อยหั่นทิ้งเอาไว้ประมาณชั่วโมงแล้วค่ะดูเมือกหายไปหน่อยแล้วนะคะ วันที่ทำแกงส้มเราจะลวกกระเจี๊ยบใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องลวกค่ะตอนนี้ใช้หม้อเล็กโดยไม่ใช้ซึ้งนะซึ้งบายบายอีกแล้วจ้า แล้วก็เราจะเสียบปลั๊กนะคะ เสียบปลั๊ก สักครู่ค่ะ ในขณะที่เรารอไฟร้อนนะคะก็จะมาคุยกัน <laughs> มาคุยกันค่ะว่า วันนั้นนะคะที่ไปที่กาญจนบุรีใช่ไหมคะ แล้วก็จากวัดวังขนายวัดวังขนายได้หลายอย่างเลยนะคะหน้าวัดก็ซื้อกระเจี๊ยบเขียวใช่ไหมคะเสร็จแล้วเข้าไปในวัดก็จะมีขายหลายอย่างจะมีมะตูมแห้งด้วยหน่อยก็จะไว้ทำขนมเค้กให้ดูนะคะให้ชมกันแล้วก็มีงาดำที่คั่วหอมแล้วสวัสดีใครเข้ามาแล้วคะ สวัสดีค่ะคุณสมพงษ์ภูมิรินทร์สวัสดีค่ะมีงาดำขายแล้วมีกล้วยโอ้โหหวีเบ้อเร่อเลยใหญ่ที่สุดเท่าที่ไหนเคยเห็นมาในชีวิตเลยค่ะราคาเพียง25 บาทเองลืมเอาขึ้นมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะคะแล้วก็มี เขาเรียกว่าไชโป๊สารพัดเลยแบบฝอยก็มีแบบยาวๆก็มีที่เราผัดไชโป๊ยาวๆแล้วก็แบบสี่เหลี่ยมนะคะที่เราทานกับข้าวต้มนะไว้อาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะมาทำเมนูต่อๆไปนะคะใครเข้ามาอีกแล้วเอ่ยสวัสดีค่ะคุณณัฐิภาค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราจะทำกระเจี๊ยบเขียวนะคะผัดไข่นะคะโดยใช้หม้อมินิของหน่อยนี้นะคะไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ขั้นแรกก่อนนะคะอ๋อเดี๋ยวหน่อยลืมไปหน่อยจะขอปิดไฟแป๊บนึงคือขั้นแรกนะคะไชโป๊เนี่ยที่เราซื้อมานะคะมันอาจจะมีความเค็มและอาจจะไม่สะอาดเราก็จะต้องล้างนิดนึงนะคะโดย หน่อยจะใส่น้ำในนี้นะคะใส่น้ำไปในนี้ แล้วก็ใส่ไชโป๊ไป ใส่ไชโป๊ลงไป สักครู่ค่ะ ใส่ไชโป๊ลงไป แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำค่ะ เพื่อที่จะล้างมันนะคะ ล้างก่อนนะคะ เพื่อความสะอาด คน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 ค่ะ คนคนเสร็จแล้วดูนะคะ คนคนเสร็จแล้วใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้ที่รองน้ำค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวหาที่วางก่อนนะคะ ที่วางก็ไม่ค่อยมี สักครู่ค่ะ ป๊าบ โอเค ดูนะคะ พอเราสะเด็ดน้ำขึ้นมาแล้วนะคะ เราใส่ไปเลย ได้ยินเสียงฉี่ไหมคะ เสียงดังฉู่ฉี่เลยค่ะ เสียงดังฉู่ฉี่ทันที หน่อยเปิดไฟอ่อนไว้นะคะ เปิดไฟเพียง1 ขีดนะคะ เรียบร้อยสักครู่ค่ะ มาแล้ว เร่งไฟหน่อย เอาเบอร์2แทนนะคะ เบอร์2เดี๋ยวพอให้ไชโป๊มันหอมหน่อยนะคะ มีน้ำอยู่ดีเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะคุยกันนิดนึงค่ะ วันนั้นนะคะ พอจากวัดวังขนายที่ท่าม่วงแล้วใช่ไหมคะ ก็ไปที่วัดถ้ำเสือ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเอ่ย สวัสดีคุณโตเจริญค่ะ ไปที่วัดถ้ำเสือนะคะ ด้านพอเข้ามาในวัดปุ๊บด้านขวามือในวัดเขาก็จะมี มาขายผลไม้ ก็จะเจอมะม่วงค่ะ มะม่วงตกใจหมดเลย ตอนแรกนึกว่าลูกอะไรคะ ลูกอะไรใหญ่มากค่ะ ตอนนี้พอดีหน่อยลืมเอามาโชว์ มันจะเริ่มคล้ำแล้วนะคะ มะม่วงก็เลยถามเขาว่ามะม่วงอะไรคะ เขาบอกว่าเป็นมะม่วงแอปเปิลค่ะ มะม่วงแอปเปิล กิโลละที่นั่นขายกิโลละ20 บาทนะคะ ลูกหนึ่งลูกนี้กิโลหนึ่งพอดีเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย ใหญ่มากค่ะ กิโลหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ชิมนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะ เราสักครู่นะคะ ว้าว มาแล้วเบาไฟก่อนนะคะ เอาละอันนี้หน่อยใส่หมูแล้วค่ะ ใส่หมู ระหว่างที่เราคุยกันนี่นะคะ หน่อยก็จะแสดงอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อน แล้วก็วางลง เมื่อวานนี้เรามีอะไรมาคะ เมื่อวานมีทำข้าวโพดใช่ไหมคะ ข้าวโพด เราจะใส่ข้าวโพด เขาเรียกว่าไหมข้าวโพดนะคะ หรือภาษาคนโบราณเราเรียกว่าซังข้าวโพดนั่นเองนะคะ ซังข้าวโพดหวานสีแดงนะคะ ใส่ลงไปในน้ำร้อนเพื่อจะทำน้ำชานะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องทิ้งนะ มันมีประโยชน์ใช่ไหมคะ เพราะว่าสีแดงของมันเนี่ย มันจะทำให้เกิด สารที่สามารถจะต้านอนุมูลอิสระได้นะ อย่าทิ้งนะ ทำให้เป็นน้ำชาได้ เราก็จะแช่ไว้นะคะ เดี๋ยวจะดูซิว่าสีมันจะออกมายังไง ตอนนี้หน่อยผัดหมูนะคะหมูสับเนี่ยหน่อยไม่ได้ปรุงรสหมูสับเลยนะคะผัดหมูสับกับเจ้า ไชโป๊ฝอยนะคะเพราะว่ามันมีรสชาติเค็มหวานอยู่แล้ว เสร็จแล้วนะคะตอนนี้จะใส่ กระเจี๊ยบที่เราได้หั่นแล้วนะคะลงไปใครมาอีกแล้วเอ่ยขอโทษค่ะสวัสดีค่ะคุณนิพาค่ะคุณนัทธิพาค่ะเดี๋ยวนะคะหน่อยใส่กระเจี๊ยบลงไปเวลาเราใส่กระเจี๊ยบลงไปเดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำหน่อยนึงนะคะ ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่สั้นมากๆเลยค่ะเพราะมันจะเสร็จได้เร็วมาก ใส่กระเจี๊ยบลงไปผัดนะคะแล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยนึงแล้วสุดท้ายเราจะใส่ไข่นะคะ <coughs> รอสักครู่ค่ะ ใส่น้ำเร่งไฟนิดนึงเปลี่ยนเป็นไฟเบอร์2ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะเสียงฉู่ฉี่เลยค่ะฉู่ฉี่ค่ะฉู่ฉี่ จริงๆการรับประทานกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยจริงๆเป็นครั้งแรกในชีวิตของหน่อยเลยนะคะที่ไปซื้อมาจากกาญจนบุรีเนี่ย จริงๆเห็นมานานแล้วแหละแต่ว่าไม่กล้าทานพอดี เขาบอกว่าแค่เพียงลวกก่อนเวลาทำแกงส้มนะคะลวกก่อนเท่านั้นเพื่อไม่ให้น้ำแกงมันเหนียวยืดเกินไปนะคะ กระเจี๊ยบเขียวก็จะสุกง่ายนะคะรอสักครู่ตอนนี้เราจะตอกไข่ใส่ภาชนะก่อนที่จะมาลงกระทะนะคะเพื่อไม่ให้เปลือกไข่ลงไป ปอกไข่เตรียมไว้แล้วนะคะปอกไข่เตรียมไว้ในถ้วยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เจ้ากระเจี๊ยบอ่อนตัวนิดนึงค่ะ มะม่วงแอปเปิลนี่นะคะมาจาก พันธุ์ของมันมาจากไต้หวันค่ะ หน่อยเข้าไป search ใน Google นะคะเขาบอกว่ามันมานานแล้วล่ะหลายปีแล้วล่ะ แต่เนื่องจากผลผลิตมันไม่เยอะไงฮะเราก็เลยไม่ค่อยได้เห็น เอาละเบาไฟหน่อยปั๊บปั๊บเบาละเดี๋ยวนะคะขอหน่อยดูนิดนึง อีกสักพักค่ะเกือบจะนิ่มแล้วค่ะ ดูควันขโมงโฉงเฉงไหมคะ <laughs> ตอนแรกมีความคิดว่ากระเจี๊ยบมันน่าจะเปรี้ยวนะไม่เปรี้ยวเลยค่ะจืดมากเลยค่ะ ใส่ไข่แล้วค่ะ ควันสงบแล้วค่ะ <laughs> เพื่อนๆคนไหนชอบรับประทานกระเจี๊ยบเขียวบ้างคะใครชอบกดหนึ่งค่ะกดหนึ่ง ใครชอบกดหนึ่ง เหงื่อแตกเลยค่ะ อยู่กับกระทะค่ะ ความร้อน น่าทานไหมคะ ควันขโมงโฉงเฉง <laughs> นี่ไง อาการออกแล้วค่ะ มันจะมียางหนึบๆออกมาค่ะ มียางหนึบๆออกมา เหนียวหนึบๆออกมา ถ้าใครไม่ชอบนะ ก็ลวกก่อนก็ได้ค่ะ ลวกก่อน เราจะปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วค่ะ เพื่อจะไม่ให้มันแห้งจนเกินไปค่ะ โอ้ แต่ว่ากระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ได้เสิร์ชข้อมูลไปแล้วนะ สามารถเหมาะสำหรับคนที่เป็นมีคอเลสเตอรอล แล้วก็เรื่องน้ำตาลก็คือพวกเบาหวานนะคะ แล้วยังช่วยในการระบายอีกนะคะ เพราะว่าเมือกของมันเนี่ย มันจะทำให้อุนจิของเราอ่ะ มันอ่อนตัวแล้วระบายง่าย และอีกอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะรักษาแผลในกระเพาะอาหารเราได้ด้วยค่ะ ช่วยทำให้เราไม่เป็นโรคกระเพาะได้ด้วยค่ะ นี่คือประโยชน์มากมายเลย ดีจริงๆ มาแล้ว เมือกมันจะดูเหนียวๆหน่อยนะคะ หน่อยจะมาจัดจานแล้วค่ะ จัดจานแล้ว เราจะทานข้าวน้อยๆใช่ไหมคะ ข้าวน้อยๆถ้วยเล็กๆนะคะ แต่ว่าทานผักเยอะๆ แล้วก็ถ้วยนี้นิดเดียว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับข้าวขาวเบอร์ 1ของร้านบรรลือศรีหนาถที่อยู่ในห้างมูมอของหน่อยนั่นเองนะคะ รอสักครู่นะคะ จัดจานก่อน มาแล้วมาแล้ว จัดจานหน่อยนะจ๊ะ ปึ๊บ ขอโทษค่ะ เอื้อมตัวนิดนึง ใครไม่ชอบยางยืดๆ อันนี้ขอโทษนะคะ เหมือนกับ <laughs> เหมือนชีสเลยค่ะ เหมือนชีส เหมือนชีสมองค่ะ เพื่อนมอง มอง เหมือนชีสไหมคะ ใครไม่ชอบก็ลวกก่อนนะคะ ลวกก่อนค่ะ น่ารับประทานมากเลย เจ้าไชโป๊มันช่วยให้เราไม่ต้องไปเปลืองน้ำปลา ไม่ต้องไปเปลืองซอสนะคะ เพราะมันมีรสชาติหวานแล้วก็เค็มอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระเจี๊ยบเขียวผัดไข่กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ อุ๊ย ลืมโชว์ ลืมโชว์ ขอโทษค่ะ ลืมโชว์ค่ะ ลืมโชว์ มาแล้ว เห็นไหมคะ เห็นสีไหมคะ เห็นสีไหมคะ เห็นสี เขาเรียกว่าไหมนะคะ ไหมนะคะ แต่เราคนโบราณเราเรียกว่าซังข้าวโพด ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ เราเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อะไรนะ ใยเหรอ ลืมอีกแล้วเห็นไหมสมองเริ่มเบลอแล้วค่ะสมองเริ่มเบลอดูสิคะเดี๋ยวเวลาจะรับประทานใช่ไหมคะง่ายมากค่ะง่ายมากเพียงดูนะคะวิธีการอีกแล้วค่ะวิธีกรรมวิธีอีกแล้วค่ะเราก็จะกรองมันแล้วก็ใส่ลงถ้วยนะคะสักครู่ค่ะจัดการกับที่กรองนิดนึงจัดการกับที่กรองนิดนึงค่ะ เมื่อสักครู่กรองอะไรไปกรองความเค็มไปใช่ไหมคะตอนนี้จะ present เสนอนำเสนอค่ะนำเสนอการกรองชาค่ะ <laughs> การกรองชานี่หน่อยก็จะไม่ทิ้งนะคะเส้นใยของมันเนี่ยเส้นไหมเนี่ยค่ะก็จะทำให้เกิดไฟเบอร์ เลย ทุกอย่างเกิดประโยชน์กับตัวของเราเองหมดค่ะ ชีวิตเป็นของเรานะคะเราต้องเลือกในสิ่งที่มันดีมากเลยดูสิคะเพื่อนๆสีสวยไหมคะ น้ำชา ข้าวโพดหวานสีแดง ราชินีทับทิมสยามประโยชน์มากมายมีสารที่อะไรต้านอนุมูลอิสระแล้วก็บำรุงหัวใจด้วยค่ะเอาไว้แคปค่ะเอาไว้แคป ยังไม่ได้ดื่มเลยดื่มด้วยดื่มด้วย อร่อยค่ะอร่อยหมายความว่ามันไม่ใช่เหมือนน้ำเปล่านะมันจะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวอีกสักครั้งค่ะ มันจะมีความรู้สึกตึ๊บตึ๊บอะตึ๊บตึ๊บนิดนิดอะค่ะ <laughs> บอกไม่ถูกตึ๊บตึ๊บนิดนิดค่ะอุ๊ยยังไม่ได้ชิมอาหารของเราเลยเราสักครู่นะคะขอชิมก่อนค่ะ ขอชิมก่อนมาแล้วช้อนจ๋ามาแล้วค่ะนี่ค่ะขอไว้แคปไว้แคปค่ะ กระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบ ชิมก่อนนะคะ ยืดเหมือนอะไรคะยืดเหมือนชีสเลยค่ะ เค็มละมุนค่ะ หวานละไม <laughs> เค็มละมุนหวานละไมค่ะ ทำท่าก่อนอ่าฮะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะกดแชร์ได้เลยนะคะ เผยแพร่สูตรนี้นะคะไปให้ชาวบ้านรับประทานกันง่ายๆค่ะเป็นสูตรที่ง่ายมากค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่วันจันทร์ถึง ศุกร์นะคะเวลา 7 นาฬิกาแต่มีข้อแม้นิดนึงค่ะอาทิตย์หน้า หน่อยติดภารกิจวันอังคารค่ะจะต้องพานักเรียนไปเข้าโรงเรียนวันแรกของการที่เธอไม่ได้เรียนโรงเรียนถึงกี่ปีล่ะแป๊บหนึ่ง2 ปีที่มีโควิดค่ะ จึงต้องพาไปส่งเองนะคะ วันอังคารของด1วันค่ะ แล้วก็นอกนั้นก็จันทร์พุธ จันทร์พุธพฤหัสศุกร์พอได้อยู่ค่ะ <laughs> พบกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีคุณประกายการค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูขา คุณครูให้เรียกน้องค่ะ น้องประกายการ พี่หน่อย bye bye แล้วจ้า <laughs> คนเก่งมากๆเลยค่ะ ขับรถเก่งมากๆค่ะ